น้ำกะทินะคะ นี่เราใส่กะทิลงไปนะคะ หมัก ทิ้งไว้สัก1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็ นี่ค่ะ น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม สูตรเปรี้ยวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีแตงมีหอมมีใส่พริก1 เม็ดค่ะ มีเกลือแล้วก็มี น้ำต้มสุกนะคะ มีน้ำตาลแล้วก็ใช้ น้ำส้มค่ะ สายชูนะคะ ไม่ได้ใช้มะนาวนะคะ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูไก่สเต็กแบบโฮมเมดนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้หมักแล้วก็ทิ้งเอาไว้หลายชั่วโมงในตู้เย็นนะคะ นี่ค่ะ ก็เราย่างกับ กระทะตัวนี้นะคะ กระทะย่างนะคะ เราไม่ได้ย่างเตานะคะ เพราะว่ามันหนาวข้างนอกเนาะ ก็เลยต้องย่างแบบนี้นะคะ ทุลักทุเลนะคะ กล้อง ก็จะย่างแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้เสียบไม้นะคะ เพราะถ้าเสียบไม้แล้วมันย่างลำบากเนาะ เพราะว่าไม้เขาจะยาวมาก เราก็เลยใช้วิธีการย่างแบบเตาย่างแบบนี้นะคะ เป็นกระทะย่างแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ผสมส่วนผสมแล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ในตู้เย็น นานนะคะ นี่ วันนี้ กล้องรวนค่ะ วันนี้กล้องรวนนะคะ นี่นะคะ เราก็ ย่างกับเตาแบบนี้นะคะ เพิ่มไฟอีกนิดค่ะ อันนี้ไฟอ่อนไปนิดนึง ก็จะย่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับดูนะคะ ตอนนี้ข้างล่างก็ยังไม่สุกค่ะ เพราะว่าเราใช้ไฟอ่อน นี่นะคะ มาเด้อย่างต่อไปให้หมดเลยนะคะ ย่างไปเรื่อยๆให้หมดค่ะ นี่นะคะ ไก่สเต็กของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ย่างออกมาก็เป็นอย่างที่เห็นนี่นะคะ ก็ สีสันสวยงามค่ะ แล้วก็ น้ำตัวนี้ก็ น่ากินมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ นี่นะคะ และที่เหลือเราก็ทอดต่อไปให้หมดนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทอดต่อไปให้หมดนะคะ ก็ ไก่ไม่ถึงกิโลค่ะ นี่นะคะ เราก็ ย่างนะคะ ย่างกระทะค่ะ ไม่ใช่ทอดนะคะ เป็นย่าง เป็นกระทะย่างนะคะ อันนี้ ค่ะ เราไม่ได้เสียบไม้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ออกมาก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาไก่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำราดของเรานะคะ เป็นน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ไก่สเต็กของเรานะคะ นี่ค่ะ หน้าตานะคะ นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มไก่สเต็กนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงเพื่อตัดความหวานนะคะ <coughs> เพราะว่าเขาจะหวานเยอะนะคะ ไก่สเต็กของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตานะคะ นี่ค่ะ ไก่สเต็กค่ะ แบบบ้านๆนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะคะ ไก่สเต็กบ้านๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันนะคะ